สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมากวนเมียนะครับทำกับข้าวนะครับแล้วก็ถามนู่นถามนี่ถามนั่น ไหนไหนน้ำมันวะ นี่ไงน้ำมันอยู่นี่ครับผม ใช้น้ำมันอะไรนะครับ ดู
ไข่ดาว
เราวันนี้เดี๋ยวจะมาตำน้ำพริกช่วยเมีย
ไปทอดไข่ดาวกัน
เดี๋ยววันนี้ผมมา ได้รับหน้าที่เป็นคนทอดไข่ดาวนะครับผมทำกับข้าว ไม่มีโอ้เยอะไปหน่อย เยอะไปหน่อยนะครับ เสร็จแล้วหาที่วางแป๊บหนึ่งที่วางก็ไม่มี ที่วางก็ไม่มีนะครับผม ทอดไข่ดาว ส่วนเมียก็ตำพริกรอไป ฮะ
ครับ
ไอ้ไงได้เวลาผัวทอดไข่ดาวเอากี่ฟอง
เจ็ดแปด
จุดแปดฟองครับผม มีที่วางเดี๋ยวหาจานแป๊บ นี่ครับผมเดี๋ยวเอาตู้ เดี๋ยวเอาไข่ออกจากตู้เย็นก่อนนะครับเพื่อนๆหนึ่ง สอง มันมาแล้วคนนะครับ สาม สี่ วันนี้ทำกับข้าวขายนะครับผม ดูกันเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะถ่าย ทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ไข่ดาว แบบ ภูเขาไฟ เครื่องมือพร้อมนะครับตะหลิวเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาเตาะไข่ให้ดูนะครับ มันบนอีกแล้ว มันบนอีกแล้วครับผม เสียงเสียงให้เพื่อนๆ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา มาทำไข่ดาว ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ใส่เกลือลงไปแล้ว กะเพราไข่ดาวนะครับผมก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับพร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับเดี๋ยวเราก็ไปส่งมอบกันนะครับผมหลังจากที่เราได้เตรียมเสร็จแล้ววันนี้นะครับผมลูกค้าเตรียมความอร่อยได้เลยครับ มาแล้วครับผมเวลานี้ก็จะได้เวลาจัดส่งแล้วนะครับผมสำหรับอาหาร BY RIBBIT นะครับผม อันนี้กำลังขับรถนะครับ เพื่อที่จะไปส่งของลูกค้านะครับ พอแล้ว เราออกจากหมู่บ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวขอสแกนแป๊บ โอเคเราก็พอแป๊บนึง รอประตูเปิดอยู่นะครับผม ไปกันเลย ไปกันเลยนะครับ จะไปตัดเสียงแล้วก็พูดใส่
ระวังเด็ก ระวังเด็ก
ถึงแล้ว